แม่แก้วสุดารัตน์ผู้กุมความลับมานานกว่า 21 วัน เผยความในใจไม่ยอมหลุดตามสัญญากับความรักที่ไม่ลับของลูกชายณเดชน์คูกิมิยะ หลังจากที่คู่รัก NY พระเอกหนุ่มณเดชน์คูกิมิยะขอหวานใจนางเอกสาวยาย่าอุรัสยาแต่งงาน ท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติกที่ประเทศอิตาลี พร้อมหน้าเพื่อนพ้องคนสนิททั้งในและนอกวงการ โดยเฉพาะแก๊งสี่หัวใจแห่งขุนเขาหมากปรินคิมเบอร์ลี่ มากกี้ราศีที่พ่วงสามีป๊อกภัสสรกรมาร่วมเซอร์ไพรส์ด้วยหลังจากสาวยาย่า say yes ทั้งคู่ก็ได้เผยโมเมนต์สุดหวานผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวซึ่งก็มีครอบครัวคนในวงการบันเทิง และแฟนคลับที่ร่วมแสดงความยินดีอย่างล้นหลาม แม่แก้วเผยความในใจผู้กุมความรักที่ไม่ลับของลูกชาย โดยแม่แก้วสุดารัตน์คุณแม่ของณเดชน์ก็ได้ออกมาโพสต์เผยความในใจ หลังจากที่ต้องเก็บความลับนี้มานานกว่า 21 วันเต็ม พร้อมดีใจกับลูกชายอีกด้วย ซึ่งแม่แก้วได้ระบุข้อความไว้ว่า แม่ไม่ยอมหลุดตามสัญญาจนถึงเวลาอันสมควรแก่ลูก ซึ่งเป็นเวลาอันยาวนานเหมือนล้านปี สำหรับแม่เหลือเกิน ความลับที่จะต้องไม่ลับ แต่มันระทึกรักสุดขั้วหัวใจแม่หลักครับ เลข1อันพึงโดดเด่นเป็นสง่าเลข5อันพึงแห่งโชคโชติช่วงขัชวานสว่างจิต นิมิตได้สำเร็จสมดั่งปณิธาน แต่ความยาวนานของแม่ นี่สิครับ โดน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  ถามทุกวันจากแม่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  วันที่ 6 มิถุนายน 66 ทำไมต้องตรีมชมพู งานเข้าแม่หลักครับพ่อ มานานกว่า 21 วันเต็ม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 หลักครับพ่อ ตั้งแต่วันที่ 16 พฤษภาคมจนถึงวันที่ 5 มิถุนายน ซึ่งเป็นวันที่ทุกคน 55,555 สมดั่งรอคอย กับความรักที่ไม่ลับของลูกอีกต่อไปแล้วครับ พ่อ ทุกคนก็ถึงบางอ้อ ที่นี่แต่เสียง กรีดเอสสนั่นโซเชียล IG รวมถึงแม่ด้วยนะครับ ดีใจกับลูกที่สุดอย่างยิ่งนะครับพ่อ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเฮายังรู้สึกขนาดนี้แล้วหวานใจเจ้าจะรู้สึกขนาดไหนพ่อเอ้ย @กุกิมิยัส